แปลงอ้อนมิดมวนต่อยโอ้อีท้อยนายแองตาปวงถาเยเจ๋วหลิวช่างโออีสันนอมวิดีโอนายเยีแตากล้องเถานายมวดนิ้งโอมวดชิดมวดนิ้งเมียนมัวต่ยบัวห้างหาน้อยเหวเยียเหวต๋องไปเหวจมไปเอาอีเหวมวดนิ้งนะอีสันเยยนมวดนิ้งนําไปเยโจตู้ทํานอมวิดีโออ่ะอเยโจตู้อีปัวนอมวิดีโออ่ะ ดิวน um, ้อมป่าไม่เมียนหมวต่อยบัวชับเต้าเนี้ยก้องปุยเยก้องโหไม่ให้นะอ๋อโหไม่ให้เอาว่าโจไม่ให้เป็นเนาะแน่โจหมวดนี้น้ำป่าไมาช้ำหยุงวิธีย่อไมาช้ำหยุงเงี้ยโจบมวห้าเนาะยัดหยอสวยเมียนกันทหยอออดิวนอเยนห้ามแต่ตัวว่าโจวิดีโอด่างๆว่าเตนเนาะเยติโจตรงว่าอ่ะว่าหยุงเอออ่ะว่าหยุงวะ หิวอจันน่าวิดีโอแน่นอนเอยเซอแองตางโจกันหยุ่งหรือแยงโจแองตัว่าเหตุแต่ยงว่าอ่ะเหตุแต่ยงว่าเมียนหมูต่อยบัวตายกันจะเอะโขหมักาไห้ยังฝังไห้ออหรือน่อเยอโจเยอแองมันมันเตออโจตุนเตโจตุนเตอหรือเมียนหมูต่อยบัวตะมังกากันจะโขให้ยังไห้ยังฝังไห้อ่อตากันจะตายโอ ý cha nãy giờ cho đĩa ta luôn ta ở giờ cho đi chỉnh luôn ta luôn ta bền hàng hàng chun hả nãy ta liệu nhận nãy giờ chế tung ở quá búa búa nòm đảng chế tại cạnh nhát xiang nhát xiang bốn miền một tỏi <laughs> bốn mảng ít sạn nái lang đào nái ô con búa chang hộ no búa sút ổng lang đào nhé con langプラ nang hai no yờ à nhé, ao wa búa ta ta hang no, liền nứt ta cheo, ta quậy chế bả độ hang no quậy chế độ, điu no đi mai đi mai hang quậy bung chảo cà bung hang quải bung nè hang quải bung nè bữa cho tại nán chứ nán chén liệu bữa cho tôi em cái đĩa bung nè phá tài dề nè bữa rồi nhẹ ổ dề nè bữa rồi nhẹ liệu dề nè rồi cho suốt cho suốt tài liệu bữa cho tại đáp cái quải tiêu đáp cái quải tiêu ạ đáp cái quải tiêu để hang no bởi vì nó này này khuyết khuyết này khuyên nó ta đập cái quản tiêu hang no liệu rồi bữa rồi cho quản tiêu แมักนงโอหมักนงเนะุ่นบิดจอกไวาจ้างก็ติวบนั้นว่าจ้างก็ติวว่าจะตายชุนกินอะกรกดีชนกินอะกรกดีตายเหลวแองชุนเปลี่ยนนงขวดโอชนเปลี่ยจ้างชุนเปลี่นอกันยยชุนเปลี่นกันยยชุนเปลี่นกันยัยว่าชนตายเหลว จะดับเป็นห้างนอหยาโอจะดับเป็นห้างนอหอยาาริวบัวหม่งลงเนาะนี่สมันน้องขวดน้อยเยื่าดงนะมันน้องขวดน้อยเยี่อปลดงนะอ่อริวน้อมสุนบัวโจดเจาะมปูงนะแต่ชุนปูงนะแต่ชุนเปลี่ยนน้องขวดตี๋บ่าเจาะแน่นปูงนะแต่ชุนเปลี่ยนน้องขวดริวนอนินี่ลานชุนหยิบปูงเขาอกแต่เยเจอมปูงชุนด่างปูงนะเบัวจูห้างนอเจอมปูง เอ็ดเกียว์ข้าแมงแต่ชุนฮันนายนอนะชุนอยาเลรินจุ่ยเป๋ยจอนติ่ยตาชุนอ่ะติ่ยหนอาะอจูเองห้างนอเกียมบงแตดชุนชุนเปียตะโตน้ำขโดโอชุนเปียตะโตน้ำขโดชุนเปียชุนเปียตะโตน้ำขโดห้างนอเหีินจุ่ยเจียงอ่ะโอเจียงอ่ะเหรินเป๋ยจอดนั้นเจ้จดแต่นั้นเจ้เลรียดฟินแต่ น้ตรงน้ำตองนะตออาจาจ้างบวกไข่เจบบดโดย่ออกไข่จะบโด่น้ำตองนะนี่จบเป็นโอ้วะนี่าชิดโอนี่จบเป็นนี้ชิดบรจดนั้นที่น้ายเลีนส่บจดจอ่ะบจิจมันมันทุยออ้มันมทุยทันยินสวยแต่จบเป็นตะสุวนนะบริจมันมันนี้ทุยแล้ว An màn, in à. Con ăn màn thúy thần nên rưỡi lớn rồi nè Có một bộ ăn hồng nên diệt nó bôi Thúy tè Nẹ nhé Bộ ăn hồng nên Vông bôi ổ Dùn bộ can ạ à. Nếu nó vẫn tổng bèng rồi nên nín nín, nín, nín เดียวจ้ห้างน้อยเดียวจ้เนชิดอ๋อเดียวจ้เนชิดบดแป้งเปล่าเบอรหมั่นหนงตรงแป้งจุดนี้ชิดเกียร์แป้งจุดนี้ชิดเกียร์ใต้ไหนเนาะที่ต่างน้องบอร์แสดงมุอลงไงแล้วหลอมปวดตองอ่ะจุดยางหนงในนี้ชิดว่าตรงเยี่ยมหายวันตรงแป้งจุดตรงแป้งจุดนี้ชิด จอดจอดเจมมี่ห้งนอจุดตู้ยาโอห้งนอเป็นยาโลอีจานไรยเองแช่โอยังแช่แต่เองมันมันจอยปานนะอีจานไรยองแช่ยัแช่แต่ยัง แยอ้ปาต่เยี่ยม่ามันนีโจโอมันมันนี่โจไอ้เยียงอปานโอ้นะจิบตางนอจิบตางนอตเหลียวนอบุญสวาตะเจ้าบุเยี่บดูออไว่เจ้าหน้าบุเยบด ควายจ็บบับด้วห้างนอเหลียวนีมายนี่มาก๋วยแมงเท่ากระเดียะแมงบัเจาะก๋วยแมงปูงน้แต่นั้นจีด่างบัเจกะก๋วยแมงปูงน้แต่นั้นจีด่างเจาะบดแต่ห้องนอนั้นเจนหลิวนอบัเจาะกระเดียปูงน้าอ่ะกระเดียะปูงน้แต่ขวายเจ็ห้างนอควายโอห้างนอควายห้างนอขวายห้องนอควายเจ็บบด้วเหลีวบัจาะเจาะชวดตายเจาะชวดตายหรือเจาะตาดับเจนก๋วยติว ดับใจกว่า uh ติวหรือ <serv> ห <ie> ้างนอออกนั่นเอดับใจกว่าติวหรือที่ตัางบ่เองจอกกว่าติวนะจอกกว่าติวเอาไว้จอกกว่าติวแต่ชุนจอกกว่าติวแต่ชุนในการนี้ก่อนชุนจะในการนี้ก่อนนี่อจุตตาห้างนอตะตุตตาห้างนอออกตุตตาห้างนอหรือเนาะนี่โจมมาเจ็๊บบดงนี่ขวดนะนี่โจมมาเจ็๊บบดงนี่ขวดนะ บูจางแก้วบูเจาะปุงชุนเปียหน้านมบะดงแองจอมปุงเงยตั้วชุนเปียหน้านมบะดงนิ้วเนาะลิ้วเนาะอีจันนะอีจันนะออกอีจันปุงน้องบูเจาะหุ้นตายห้างเนาะชุนชุนเปียหน้าบะดงชุนเปียวดงเนี่ยเดี๋ยวบวอแองจอมปุงจอมปุงเงี้ยนะแต่ชุน chôn bịa tổ nông khuất ồ chôn bịa tổ nông khuất á tổ nòng khuất đến rồi nán tiếng để rồi phin nè tài này này nè nè tổ trang vô chôn bùa vô nòng ngào ồ chôn bùa nòng ngào bền chít nán tiếng để rồi vô chôn trò ạ một chịa chàng nhạc đến rồi vô chôn trò lô trò thần in rồi ạ mà màn pe ຫັງນຈເປຕໍຊະນະປຕປຕໍຫັງນມີນົຕອຍບົວໃຫ້ຍາດຍແງຫ້ຍາອ